มาเรื่องนี้บ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เออ
นักร้องของเรานะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆเลยนั่นก็คือคุณจ๊ะนั่นเองนะคะ
อืม อืม
และล่าสุดเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าเขาเนี่ยทั้งสายมู
เออ
ด้วยแล้วก็ชอบทำบุญทำทานด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ล่าสุดนี้คุณจ๊ะ นงผณีนะคะ ก็ทำบุญข้าวสารหอมมะลินะคะคัดพิเศษจากบริจาคเด็กกำพร้า
อืม
5,000 กิโลกรัมเลยนะทั้งสวยแถมยังใจบุญสุดๆ
โอ้โห
กับนักร้องสาย entertain คุณจ๊ะนะคะ
อืม
หรือคุณจ๊ะอาสยามนั่นเองที่ได้นำบุญมาฝากทุกคน
อืม
กับการทำบุญซื้อข้าวสารหอมมะลิคัดพิเศษให้กับเด็กกำพร้าที่วัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองเนาะ
อืม เออ
แถมก่อนหน้านี้นะคะทางสาวจ๊ะเนี่ยยังทำบุญแจกข้าวสารไปด้วยนะคะ 6,000 กระสอบเลยในงานพิธีไหว้ครูประจำปีที่บ้านของตนเนาะ
โอ้ อืม
แล้วก็เรียกได้ว่าเนี่ยทำบุญเสริมความปังให้กับชีวิตกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวเนาะล่าสุดวันที่
เออ
29 ที่ผ่านมาเนี่ยด้านนักร้องคนดังเนาะก็ได้โพสต์ภาพใบเสร็จยอดสั่งซื้อข้าวสารหอมมะลิลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะคุณผู้ชมพร้อมระบุข้อความว่าเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะจะทำบุญซื้อข้าวสารหอมมะลิคัดพิเศษให้น้องๆเด็กกำพร้าวัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองจำนวน
อืม อืม อืม
1,000 ถุง 5,000 กิโลกรัมเนาะขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ไม่ขาดสายสาธุ
อืม
งานนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนคลับนะคะ ก็มาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็สาธุอนุโมทนาร่วมบุญกับทางคุณจ๊ะกันไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
อืม ครับผมเราโต๊ะข่าวมายาก็ขออนุโมทนาบุญนี้ด้วย
อนุโมทนาใช่แล้ว
แต่จ๊ะนี่งานเยอะนะเธอแล้ว
งานไม่ขาดสายเลย
เธอ นางเก่งนะล่าสุดที่นางเป็นพิธีกรคู่กับคุณป้องณวัฒน์อะ
ค่ะ
เออนางแบบพัฒนาตัวเองและจากนัก่ร้องมาเป็นพิธีกร
เก่งมาก ใช อุ้ยหนูเคยดูตารางเขานะ ตารางเขาแน่นมากนะพี่ชาย
แน่นแน่นแน่นนะ
แน่นทุกวันขนาดวันธรรมดา ก็ยังมีคอนเสิร์ตอยู่ทุกคนคิดดูดิ
เออ
โอ้เขาแน่นขนาดไหนอะคิวทองอะ
คือ มีความสามารถอะมีความสามารถอะ
ใช่แล้วก็เป็นเด็กอ่างทอง เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยเนาะก็แบบด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาตัวเองแล้วก็มีความสามารถด้วยตัวเองเนี่ยก็เข้ามาในวงการแบบว่าสูงสุดได้แล้วอะ
เออ เออ อืม ใช่ ใช่ สูงสุดได้คือเอาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมอยากจะให้ดูเส้นทางของจ๊ะอย่างเช่นที่ช่วงแรกที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงมากตั้งแต่จ๊ะคั่นหูว่าคุณผู้ชมคิดดูแต่เขาก็ฝ่าฟันจนวันหนึ่งก็พิสูจน์ตัวเองแล้วมายืนอยู่อย่างเงี้ยฉะนั้นใครหลายๆคนก็เหมือนกันนะครับว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ให้ข่ยันแล้วก็ให้เป็นตัวจริงอ่ะร้องก็ร้องให้จริงเก่งก็เก่งให้จ่ริงแต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยก็อย่าถอยซะก่อน
จริงๆ ค่ะ ใช จริง อืม ใช ใช